ช็อกโกแลต คุณหลานมาจาก สวีเดนเอาอะไรดี สตรอเบอรี่หรือว่า อะไรเนี่ย แบล็คเบอรี่ <laughs> เอาแบล็คเบอรี่ดีกว่า <laughs> สวีเดนลบสิบเก้า <laughs> วันก่อนเพื่อนของน้องสาว บอกว่าที่ฟินแลนด์ลบยี่สิบสี่ <laughs> สองสามวันนี้ ปวดตรงนี้ค่ะ เพราะว่าเคยใส่เฝือกมาห้าหกเดือน แล้วก็มาคิดว่า เอ๊ะ มันปวดตอนไหน คงจะตอนเราลากสายยางอะค่ะ แล้วก็ยัน ก็เลยต้อง ใส่นี่ไว้ก่อน เพราะว่าวันที่สี่นี่ก็จะขึ้นดอย จะเดินหน่อย อืม ใส่นี่ก็ช่วยได้ค่ะ จ้า เมื่อกี้ นอนอยู่ในชิงช้า งูตัวสีดำๆตัวเบลอเลย เลื้อยไปตรงนั้น เข้าในกอง ลูกหมาก็ไม่เห็นอะไรสักอย่าง พากันหลับกันทั้งแม่ทั้งลูก <laughs> โอเคนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ